สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลิเวอร์พูลเชลซี สนดึง มูโกโก้ ร่วมทัพ ยุสซูฟามูโกโก้กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเยอรมันของบอรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังแห่งอบุนเดสลีกาเยอรมันฟอร์มไปเตะตาเจอเก้นคล็อปนายใหญ่ลิเวอร์พูลรวมถึงมอริซิโลปอเชติโนของเชลซีด้วยตามรายงานจากสื่อเมืองเบียร์ กองหน้าวัย 18 ปีก้าวขึ้นมาเป็นขาประจำของทีมมะเสือเหลืองมาตลอดนับตั้งแต่สอดแทรกตัวเองขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ในปี 2020 โดยถึงตอนนี้มูโกโก้ลงเล่นให้ดอร์ทมุนด์ไปแล้ว 76 นัดทำไป 13 ประตูแถมยังก้าวไปติดทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่มาแล้วด้วย ทั้งนี้รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจมูโกโก้อยู่เพราะทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นติดตามดูผลงานแข้งรายนี้มาพักใหญ่แล้ว และมองว่า หากมีโอกาสเขาจะดึงตัวมาแทนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มีแนวโน้มจะย้ายออกในซัมเมอร์หน้า เช่นเดียวกับปอเชติโนเองก็ต้องการหากองหน้าคนใหม่มาเสริมทีม หลังคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูได้รับบาดเจ็บยาว และทำให้กองหน้ามีเลือกใช้สอยน้อยเกิน อย่างไรก็ตามนอกจากลิเวอร์พูลและเชลซีแล้ว บาร์เซโลนาเองก็แสดงความสนใจในตัวดาวรุ่งรายนี้เช่นกัน เวอร์จิล ฟานไดค์ยืนยันด้วยอีกคนเป้าหมายลิเวอร์พูลในถ้วยยูโรปาลีกคือต้องคว้าแชมป์สถานเดียวเท่านั้น เวอร์จิล ฟานไดค์ยอดกองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาพูดถึงเป้าหมายยอของตัวเขาและเพื่อนร่วมทีมในการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีที่ลิเวอร์พูลไม่เคยกลับมาลงแข่งขันรายการนี้อีกเลย หลังเจอเก้นคล็อปเข้ามารับงานคุมทีมเป็นปีที่ 2 และในตอนนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ลิเวอร์พูลจะมีโอกาสคว้าแชมป์รายการดังกล่าวนี้ ซึ่งถือได้ ว่าถ้วยยูโรปาลีกใบนี้เป็นถ้วยแชมป์ใบเดียวที่ลิเวอร์พูลในยุคของเจอเก้นคล็อปยังไม่เคยประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ทั้งที่ถ้วยใบอื่นๆนั้นเจอเก้นคล็อปพาลูกทีมคว้าแชมป์ได้ครบทุกถ้วยแล้ว โดยเวอร์จิล ฟานไดค์ได้พูดเรื่องนี้ในงานแถลงข่าว เตรียมความพร้อมก่อนลิเวอร์พูลลงทำศึกยูโรปาลีกกับทีมแลสคลินอร่วมกับทางด้านของเจอเก้นคล็อปเมื่อวานนี้โดยกล่าวว่า ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะลืมมันไปนานแล้วว่าถ้วยแชมป์ยูโรปาลีกนั้นถือถ้วยใบเดียวที่ตัวผมและเพื่อนร่วมทีมยังไม่เคยได้สัมผัส นั่นเพราะเราลงแข่งขันในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในทุกๆฤดูกาล และทีมของเรานั้นก็ผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้ โดยตลอดจนทำให้เราไม่เคยตกลงมาเล่นในรายการนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว และตอนนี้ถือเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่ผมและเพื่อนร่วมทีม จะได้กลับมาลงแข่งขันรายการนี้อีกครั้ง และผมก็ยังไม่เคยลงเล่นในรายการนี้ในสีเสื้อลิเวอร์พูลเพราะผมย้ายมาไม่ทันในปีแรกที่บอสของเรารับงานเป็นผู้จัดการทีม ดังนั้นในตอนนี้ผมจึงรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้ลงแข่งขันในรายการนี้แน่นอนว่าถ้วยยูโรปาลีกนั้นคือถ้วยที่เรายังไม่สามารถคว้ามาครองได้ดังนั้นเป้าหมายของผมในตอนนี้ก็คือจะต้องพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้และมันก็เป็นเป้าหมายของผมตั้งแต่แรก ดังนั้นผมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างกับการแข่งขันรายการนี้และนักเตะในทีมทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือจะต้องคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ให้ได้ แน่นอนว่ามันจะต้องไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนในการคว้าถ้วยแชมป์ใบนี้แต่ผมก็เชื่อว่าทีมของพวกเรานั้นมีศักยภาพมากเพียงพอที่จะคว้าแชมป์ถ้วยใบนี้ได้ในฤดูกาลนี้และสำหรับในตอนนี้ทีมของเราพร้อมแล้วที่จะลงทำการแข่งขันในรายการนี้และเราก็จริงจังกับถ้วยใบนี้เป็นอย่างมาก ผมทำงานหนักมากในแต่ละวันตอนนี้ทีมของเรามีผู้เล่นใหม่ ย้ายเข้ามาหลายคนเรามีผู้เล่นอายุน้อยที่ก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่อีกหลายคนเช่นเดนิยอวอกันและตอนนี้เราทุกคนเริ่มคุ้นชินกันและกันแล้ว และผมก็ได้เห็นถึงศักยภาพของผู้เล่นทุกคนแล้วพวกเขาแต่ละคนมีดีคนและแบบแต่ก็แข็งแกร่งมากๆดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆว่าเมื่อถึงช่วงจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลของเรานั้นจะไปได้ไกลแค่ไหนและคว้าแชมป์รายการไหนเข้าสู่สโมสรของพวกเราได้บ้างแค่คิดมันก็สนุกแล้วเวอร์จิลฟานได้กล่าวทิ้งท้าย เจอเกนคล็อปเห็นถึงพรสวรรค์ของจาเรลควอนซาและออกโรงยับยั้งไม่ให้นักเตะรายนี้ถูกปล่อยยืมตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ขอพูดถึงสถานการณ์ของเจ้าหนูจาเรลควอนซากันสักเล็กน้อยนะครับที่ว่าทำไม ในฤดูกาลนี้จู่ๆเจ้าหนูกองหลังวัย 20 ปีรายนี้ถึงได้แจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ของเจอเก้นคล็อปได้เป็นผลสำเร็จตั้งแต่ต้นฤดูกาลทั้งๆที่ฤดูกาลที่แล้วนั้นนักเตะรายนี้ยังไม่มีท่าทีว่าจะถูกดันขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องแต่อย่างใดและจุดหักเหครั้งสำคัญก็คือการที่เจอเก้นคล็อปเรียกตัวนักเตะ รายนี้เข้าแคมป์เก็บตัวปรีซีซั่นร่วมกับผู้เล่นทีมชุดใหญ่ซึ่งนั่นทำให้บอสของเรานั้นได้เห็นถึงความสามารถของนักเตะรายนี้จนทำให้ต้องดันขึ้นทีมชุดใหญ่อย่างเร่งด่วนเลยทีเดียว นั่นเพราะนักเตะรายนี้มีของในตัวอยู่แล้วนั่นเองโดยมีรายงานข่าวล่าสุดออกมาจากทางด้านของ Daily Mail สื่อในประเทศอังกฤษได้ออกมาอ้างแหล่งข้อมูลจากสายข่าววงในที่อยู่ในสโมสรลิเวอร์พูลโดยกล่าวว่า ในตอนนี้จาเรลควอนซาเซนเตอร์แบ็กในวัย 20 ปีรายนี้ได้กลายเป็นนักเตะที่ทางเจอเก้นคล็อปนั้นหวงแหนและมองว่าเป็นนักเตะพรสวรรค์สูงและมีอนาคตที่สดใสกับลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้น มีหลายสโมสรในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพและทีมในลีกสกอตแลนด์ต่างก็แสดงความสนใจและติดต่อมายังสโมสรลิเวอร์พูลเพื่อขอยืมตัวจาเรลควอนซาไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลซึ่งในตอนนั้นทางลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมที่จะปล่อยตัวกองหลังรายนี้ออกจากทีมเช่นเดียวกันเพื่อให้นักเตะรายนี้ได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์และหาโอกาสลงสนามมากขึ้นเหมือนในรายของริสวิลเลียมและแนทฟิลิปที่ถูกปล่อยให้กับสโมสรอื่นยืมตัวไปเก็บเลเวลตามปกติแต่ก็เป็นทางด้านของเจอเก้นคล็อปที่ออกโรงเบรกความคิดดังกล่าวนี้ของลิเวอร์พูลในทันทีพร้อมยืนยันว่าตัวของเขานั้นไม่ต้องการให้จาเรลควอนซาย้ายออกจากทีมไปแบบยืมตัวในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาพร้อมยืนยันว่าต้องการให้จาเรลควอนซานั้นอยู่กับทีมต่อไป ในฤดูกาลนี้เพราะตัวของเขานั้นมองเห็นถึงโอกาสที่จะส่งผู้เล่นรายนี้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่และประกอบกับในช่วงวอที่ผ่านมานั้นทางด้านของเวอร์กิลฟันไดติดโทษแบน2นัด และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้ทางเจอเกน คล็อปนั้นตัดสินใจส่งจาเรลควอนซาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครั้งแรก และนักเตะรายนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังและสามารถแจ้งเกิดกับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ได้ในที่สุดโดยทางเดลี่เมลมองว่าการยับยั้งไม่ให้จาเรลควอนซาย้ายออกจากทีมแบบยืมตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้น ถือเป็นการมองการไกลของเจอเก้นคล็อปอย่างแท้จริงและผู้จัดการทีมรายนี้ก็เหมือนมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้าว่านักเตะอายุน้อยรายนี้จะสามารถแจ้งเกิดกับทีมได้และก็เชื่อได้ว่าจาเรลควอนซาจะได้รับการปลุกปั้นและการส่งเสริมที่ดีจากเจอเก้นคล็อปและมีความเป็นไปได้ที่เจอเก้นคล็อปนั้นจะปั้นนักเตะรายนี้ไปแบบยาวๆจนก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมเหมือนกับที่บอสของเราเคยปลุกปั้นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จากนักเตะเยาวชนจนก้าวขึ้นมาเป็นแบ็คขวาระดับโลกในที่สุดและตอนนี้อาจจะถึงคิวของจาเรลควอนซาแล้ว ก็มีความเป็นไปได้นะครับ JK ชมกราเฟนเบิร์กฟอร์มสุดยอดชี้เข้ารอบไม่ง่าย เยอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลชื่นชมลูกทีมโดยเฉพาะไรอันกราเฟนเบิร์กที่โชว์ฟอร์มสุดยอดช่วยทีมบุกแซงชนะเกมยากเหนือลัส 3-1 พร้อมยืนยันไม่คิดว่าจะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกแบบง่ายดายหงแดงเริ่มต้นแบบช็อกแฟนบอลโดนทีมดังลีกออสเตรียนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ 14 แต่ครึ่งหลังยังตั้งสอต่อ ริแซงจากดาวินนูนเยส ลุยดิอาส และโมซาลาผมรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นเกมที่ยาก และมันก็เป็นแบบนั้นคล็อปสัมภาษณ์หลังจบการแข่งขันที่ไรไฟเซนอารีนาครึ่งแรกลัสมีโอกาสยิงกรอบแค่ครั้งเดียวจากลูกเซตพีซและเราทำได้ดีในหลายจังหวะแต่ลูกทีมไม่รู้สึกแบบนั้นในแง่ของความมั่นใจพวกเขาเริ่มหงุดหงิดซึ่งมันไม่ make sense เพราะเราเล่นฟุตบอลได้ค่อนข้างดีเราแสดงให้เห็นแล้วว่า เรามีโอกาสที่ดีสำหรับกลับมาได้ และครึ่งหลังเราทำแบบนั้นสำเร็จเราสมควรเป็นผู้ชนะผลการแข่งขันทำให้ลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงเหนือเพื่อนร่วมกลุ่มอีก2ทีมอย่างตูลูสและยูเนียนแซงชิลูที่เสียมากันผู้คนคาดหวังว่า เราจะผ่านเข้ารอบรายการนี้แบบสบายๆแต่ผมรู้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นหนอกุนซือชาวเยอรมันกล่าวต่อ เกมนี้เราต้องเล่นอย่างอดทนเราทำแบบนั้นได้และเป็นการเรียนรู้ครั้งใหญ่ เราเจอปัญหาจากพื้นสนามมากกว่าคู่แข่งมากซึ่งเราต้องปรับตัวให้ได้ เราต้องให้บอลไปถึงเบนโดบ่อยกว่านี้อีกหน่อยสเตฟานไบเซติสเริ่มต้นอย่างยากลำบาก หากแต่ปรับตัวเข้าสู่เกมได้มีเรื่องแง่ดีอีกหลายอย่างซึ่งทำให้ผมมีความสุขมาก ไรอันกราเฟนเบิร์กโชว์ฟอร์มสุดยอดและส่งผลต่อเกมอย่างแท้จริงกราเฟนเบิร์กประเดิมสตาร์ทนัดแรกนับตั้งแต่ย้ายเข้ามาด้วยราคา 34 ล้านปอนด์ ทำผลงานแอสซิสต์ประตูปลุกความหวังก่อนโดนเปลี่ยนออกนาทีที่ 74 ซึ่งคล็อปเปิดเผยเป็นเพราะอาการตะคริวเท่านั้น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ